กำลังจะเอามาลงในร้าน i.knitting ของเปิดไว้ใน Shopee นะคะ แล้วเขาก็คือตัว ลูกกลิ้ง ที่เอาไว้ กลิ้งพวก ขน หรือว่าพวกฝุ่นที่ติดบนเสื้อผ้านะคะ โดยเฉพาะสีดำเนี่ย เสื้อผ้าที่เป็นสีดำจะเห็นง่ายสุดเลยใช่ไหม ฝุ่นอะไรติดอยู่บนเสื้อผ้าอย่างนี้นะคะ อ่ะ โอเค ตอนแรกๆที่เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาแบบประมาณนี้นะคะ นี่ มีปลอกนะ อันนี้จะเป็นปลอกนะคะนะมีเป็นด้ามพลาสติกนะ นี่พอถอดปลอกออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ นะถอดออกมา เขาจะสวมอยู่แล้วเราก็เอาออกมาเลยนะ เสร็จแล้วทีนี้วิธีใช้งาน เขาจะมีกระดาษนะคะนะมาดูวิธีใช้งาน เขาจะเป็นกระดาษลอกออกนะ แล้วทีเนี้ยตัวเนี้ย พอลอกออกนะคะ ด้านข้างในก็จะเป็นกาว เหนียวๆนะ แล้วก็ เราก็จะเอามากลิ้งบนเสื้อผ้าค่ะ นะปกติแล้วจะใช้วิธีการในการเก็บนะ เก็บทีละอันอย่างเงี้ยมันลำบากใช่ไหม เราก็เอากลิ้งบนเสื้อผ้า หรือไม่ก็ใช้สกอตเทปแต่ทีนี้ด้วยความที่แบบสกอตเทป ก็ยังยากอยู่ ก็ลองใช้วิธีกลิ้งเอาแบบนี้ดู นะ โอเค ทีนี้เจ้าตัวนี้มีทั้งหมดกี่แผ่น เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้เอาออกมาสาธิตไปแล้ว2แผ่นนะ แล้วก็พอใช้เสร็จเราก็จะลอกออกนะคะ แล้วแผ่นถัดไป เขาก็จะนี่ไงลอกออกนะ เขาก็จะออกเป็นแผ่นแบบนี้นะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นกาว อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านมัน ที่ติดอยู่ตรงนี้ก็จะเหนียวเหนียวเป็นกาวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็3แผ่นละ นะ โอเค ก็จะมีเสียงรถมาด้วยนะในการสตรีม <laughs> เช่นโอเค เราก็หาร่องของกระดาษนะคะ โอเคมา เหมือนรถมาส่งของแหละ นี่ เดี๋ยวเราจะลอกออกไปเรื่อยๆนะคะ กองไว้อยู่ตรงนี้แล้วกัน นะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค <laughs> ทำไมต้องมาตอนเรา stream <laughs> ตอนเราไม่ stream ทำไมไม่มา แล้วก็นานด้วยที่จะออกไป เราก็จะได้ยินเสียงรถแล่น เดี๋ยวนะ ขอแกะก่อน ฟังเสียงรถไปก่อนนะทุกคน สวัสดีหนึ่งคนค่ะ เดี๋ยวนะ คืออยากรู้เหมือนกันว่าทั้งหมดจะได้กี่แผ่น จะได้ลงข้อมูลถูก เราก็ต้องเสียสละอันหนึ่ง 4 นาทีในการลอก รถก็ยังไม่ไป รถใครอ่ะ เอ๊ะ น้องอยู่ตรงไหนเนาะ กาว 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 แผ่น ท่าทางจะมากลับรถแน่เลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวนะ เหมือนจะเป็นแผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้ายแล้ว น่าจะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าเห็นร่องรอยของกระดาษข้างในแกนกระดาษ เดี๋ยวนับดูว่าได้เท่าไหร่ ติดอยู่ที่แกนเนี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 แผ่น สรุป สามารถใช้งานได้ 8 แผ่นนะคะ 8 แผ่น อ๋อ มีอีก นี่ มีทั้งหมดประมาณ 8-9 แผ่น นี่ โอเค มี 8-9 แผ่น โอเค เรียบร้อยแล้วในการสาธิตการใช้งานไม้กลิ้ง <laughs> เสียงรถ ไม้กลิ้งฝุ่น โอเค ไม้กลิ้งฝุ่นติดเสื้อนะคะ เดี๋ยวก็ไปลองใส่ เดี๋ยวจะไปใส่ข้อมูลในการเขียนสินค้าตัวนี้เอาไว้ขายนะ โอเค สาธิตเรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่ค่ะนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่สองค่ะ บ๊ายบายแล้ว Hi.